ทำไมถึงไม่เรียกว่ารปภทำไมถึงเรียกว่ายาม มันรู้สึกเหมือนโดนดูถูกอาชีพ เรื่องราวนี้เป็นคลิปจากทางท่านเปาลงเอาไว้ค่ะนี่ก็เข้าไปฟังละ ก็คือน้องผู้ชายคนนึงก็ขับรถเข้าไปในน่าจะเป็นสถานที่หนึ่ง แล้วทางฉันจะเรียกรปภแล้วกันนะรปภก็บอกว่าเข้าไปทางนั้นเลย น้องคนนี้ก็บอกว่าอ๋อตรงป้อมยามใช่ไหมพี่รปภก็ถามว่าทำไมถึงเรียกว่ายามทำไมไม่เรียกรปภมันเหมือนโดนดูถูกอาชีพ น้องคนนี้ก็บอกคิดมากไปเปล่าพี่ คือยามมันเรียกง่ายไง แต่รปภมันสามพยางค์ผมว่าพี่คิดลบมากไป เออรปภเขาบอกถ้าน้องไม่มาทำอาชีพแบบพี่น้องไม่รู้หรอก ถ้าวันหนึ่งมีคนเรียกน้องว่าแบบยามมั่งน้องจะรู้สึกไง คนนี้ก็บอกผมก็ไม่คิดอะไรเลยพี่ ผมว่าพี่คิดลบมากไป พี่ต้องปรับแล้วล่ะ พี่คิดลบเกินอ่ะ เออ เอาสิเธอ ฉันก็ไปอ่านคอมเมนต์ท่านเปาคอมเมนต์ว่าต่อไปนี้ให้เรียกว่าป้อมลาบาโนน อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ต่อไปนี้ให้เรียกห้ามเรียกว่ารปภให้เรียกรักษาความปลอดภัย เอาชื่อเต็มไปเลยอ่ะทุกคนมีความเห็นว่าไง ยามกับรปภเราสมควรจะเรียกอันไหน แต่สำหรับฉันนะป้อม นุ้ยก็เรียกป้อมยาม นุ้ยก็เรียกยาม เพราะมันง่าย ถามว่าเป็นการดูถูกไหมไม่ก็เหมือนก็คือเหมือนกันไหมแบบรักษาไม่รู้อะแต่ฉันก็เรียกยามนะเออ